Xiaomi 12 Series รุ่น Global รุ่นเปิดตัว สิบห้า มีนาคมนี้ คาดการณ์ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง และการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คาดว่าราคายุโรปเนี่ยเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทครับ Lenovo Legion วาย เก้าสิบ โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสเปคแรงอัดแน่นด้วยความจุ หกร้อยสี่สิบ กิกเลยนะ เอ เอส ดี RAID ศูนย์ บวก UFS สามจุดหนึ่ง นะครับ ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง จอ อี สี่ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ ในราคา สองหมื่นสามพัน บาทครับ สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในวันสปานิกาสัสมิทีในพุธข่าว ไอ ที ครับ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารกันนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่หลายๆคนตั้งตารอก็คือ Xiaomi สิบสอง ครับ ที่มีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะวางขายแบบ global จะนู่นนี่นั่นนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลเปิดเผยออกมานะครับว่าเขาจะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้หรือเปล่านะครับโดยจะมีการจัดอีเวนต์ออนไลน์นะครับเพื่อทำการเปิดตัว Xiaomi สิบสอง Series Version Global เพื่อวางขายในแถบยุโรปก่อนนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆด้วย ซึ่งคาดการณ์ว่าภายในงานเนี่ยจะกล่าวถึงการเปิดตัว Xiaomi สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง เอ็กซ์ ในเวอร์ชัน Global หรืออาจจะรุ้นนะครับเปิดตัวรุ่นพรีเมียมคือ Xiaomi สิบสอง Ultra หรือรุ่นเล็กอย่าง Xiaomi สิบสอง mini ครับสำหรับ Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตตัวท็อปแห่งปี Snapdragon แปด Gen หนึ่ง การชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และ Xiaomi สิบสอง เอ็กซ์ นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ขณะที่ Xiaomi สิบสอง Ultra ที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยที่ใดมาก่อนเนี่ยอาจจะมีจุดแข็งในเรื่องของกล้องก็ได้นะครับ ที่ไปขมวดปมกับ Leica พัฒนาร่วมกันอะไรอย่างนี้นะ เบื้องต้นคาดการณ์ว่า Xiaomi สิบสอง นั้นจะเปิดราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย หรือ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนทาง Xiaomi สิบสอง Pro เนี่ยราคาโซนยุโรปอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท จนถึง สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ แต่เป็นในโซนยุโรปนะ ถ้าเข้ามาในไทยหรือว่าในโซนเอเชียอาจจะถูกกว่านี้นะครับ
Got a feeling, got a call, gotta get you, gotta get my drug.
มาต่อกันที่ข่าวที่สอง เรายังคงไปที่มือถือเกมมิ่งครับ Lenovo เนี่ยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของโทรศัพท์มือถือเกมมิ่ง ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ จนกระทั่งมือถืออย่าง Lenovo Legion วาย เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเพิ่มเติมมานะครับ โดยหน้าจอของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับความความละเอียดที่สูงนะ เป็น อี สี่ AMOLED หกจุดเก้าสอง นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ เพื่อตอบสนองต่อการใช้งานแตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยเลือกใช้เป็นชิปเซตของทางแบรนด์ Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ให้แรมมา สิบสอง กิกนะครับ ROM และยังมีแรมเสมือนอีก สี่ กิก ROM ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก และยังมีที่เก็บข้อมูลแบบ เอส เอส ดี รวมถึง ยู เอส สามจุดหนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็มีค่าแบบ RAID นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลได้เร็วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการใช้งานในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบแปด นาที มี Wi-Fi แปดร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ นะครับ Processor ยู เอส บี Type C นะครับ สอง พอร์ตด้วย ถือว่าสุดยอดมาก ในส่วนของดีไซน์ของตัวเครื่อง body จะเป็นลักษณะแบบโลโก้ตัว Y ด้านหลังนะครับ มี อาร์ จี บี ไฟต่างๆ โดยประมวลผลก็ถือว่าทำได้ดี ให้แรมมา สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสามร้อย บาทครับ อีกรุ่นนึงคือแรม สิบแปด กิก เลยนะครับ หน่วยความจำ หกร้อยสี่สิบ นะครับ เอ เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ห้าร้อยสิบสอง เยอะเกินนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ราคาก็ไม่แรงนะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่า Lenovo เนี่ยจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นเก่า รุ่นดังกล่าว เข้ามาวางขายในประเทศไทยได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออภัยในการพูดผิดนิดๆนะครับ และตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่องของเราเนี่ยมีการเปิดร้านค้าใน Shopee ด้วย เพื่อนคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถมาติดตามได้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วไปอุดหนุนกันได้นะ โปรโมทร้านค้าใน Shopee ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมได้ลองเปิดขายสินค้าผ่านทาง Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนแฟนข่าวคนไหนนะครับ สนใจอยากจะสนับสนุนช่องหรืออุดหนุนก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ โดยชื่อร้านเราชื่อพรประสิทธิ์รีเทลนะครับ โดยสามารถ search เป็นภาษาอังกฤษได้ พรประสิทธิ์รีเทลนี่ หรือพิมพ์ภาษาไทยนะครับ พอเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะมีสินค้าขายมากมายเลยครับ สินค้าที่ขายดีของเราอันแรกก็คือแหนม อ่า เป็นแหนมชุมชนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมียอดขายที่ดีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นเลยนะครับ การันตีรสชาติ สินค้าอันที่สองที่ขายดีเหมือนกันก็คือเปี๊ยะไก่ อันนี้คือไส้แน่นแป้งบางนะครับ ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ลงสินค้าไม่นานยอดขายก็ปาไปเกือบร้อยชิ้นแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีของสามัญประจำบ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะครับ หนังปลาก็มีนะ สาหร่ายก็โอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องสุ่มของกิน อ่า หลายๆคนอยากกินขนมนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี สั่งกล่องสุ่มเรามาได้เลย เราจะจัดแบบโอมากาเสะไปให้นะครับ พร้อมของแถมจุกๆนะ ในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ สนใจก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าสั่งกล่องสุ่มมาจาก YouTube อะไรเงี้ยครับ ก็รับของแถมจุกๆไปนะครับ นอกจากนี้ก็มีของ ไอ ที เหมือนกันที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมลุ้นของกล่องสุ่มของเราได้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสินค้ามากมายเลยนะครับ ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะ แล้วก็มีสินค้าจัดโปรโมชั่นว่าจะเป็นแลคตาซอยนะครับ ลดราคาพิเศษ กาแฟกระป๋องนู่นนี่นั่น มาม่ากาแฟซองนะครับ มาครบเลยนะ สนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สินค้าเราจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนและติดตามกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย